สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และในวันนี้คลิปนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎในที่นี้ หมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดปีอะไรก็ได้ เกิดคศพศอะไรก็ได้นะคะ ขอให้เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหานะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ ในการทำนายโชคชะตาราศีให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดเลยนะคะ อิงจากไพ่ยิปซีเป็นหลักนะคะ ไพ่ยิปซีมี มันจะมีความขลังความฉมังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้แล้วเรามาตรวจเช็คดูว่าสถานการณ์ทั่วๆไปของท่านที่เกิดราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไร เรามาดูสภาพทั่วๆไปแล้ว ดวงท่านที่เกิดในราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้ รู้สึกว่าท่านจะมีอาการเป็นทุกข์เป็นกังวลกระวนกระวายอึดอัดหงุดหงิด ทุรนทุรายในบางเรื่องในบางอย่างนะคะ มันมีเรื่องที่จะทำให้ท่านนี้ต้องอารมณ์ อารมณ์เสียอยู่ได้บ่อยๆ หรือว่าไม่มีความเป็นสุขเป็นกังวลกระวายในจิตใจมันจะมีอาการอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีทั้ง สามสิบ วันหรอกนะคะ มันก็จะมีเกิดขึ้นเป็นบางช่วงเท่านั้นเองนะคะ <coughs> ต่อไปเรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูด้านการงานก่อนนะคะ การงานของท่านที่เกิดราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ การงานมันก็ดีอยู่ เพียงแต่ว่าช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานที่บริษัทองค์กรห้างร้านอันใด แม้กระทั่งทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะคะ ท่านยังต้องดิ้นรนฝวนผวยในอาชีพการงาน เพราะว่า ต้องหมั่นต้องเร่งเพราะว่าการที่ท่านคิดอะไรคาดคะเนอะไรในการงานที่จะให้มันได้ดั่งใจดั่งหวังมันยังไม่เกิดขึ้นทันท่วงทีนะคะมันยังไม่เกิดทันทีทันใดมันจะต้องรอโอกาสมันต้องรอจังหวะแห่งความสำเร็จดังนั้นช่วงที่ท่านรอท่านอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะขอให้ใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าไว้ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจการงานนะคะอดทนเข้าไว้ก่อนนะคะถึงแม้ว่าด้านทางธุรกิจส่วนตัวนะคะจากที่ผ่านมา อาจจะมีคนมารับใช้บริการมากมายเยอะแยะพอมาช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ปรากฏว่า ลูกค้าห่างหายไปอะไรอย่างนี้นานๆมานานๆมาก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะให้อดทนอดทนนะคะยังไงก็ตาม ธุรกิจของท่านมันก็ยังไม่ขาดทุนมันยังได้กำไรอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูด้านการเงิน การเงินก็ดีพอประมาณนะคะไม่ได้พุ่งก็คงจะการเงินมาจากการงานนั่นแหละ ก็ดีงานดีมากแค่ไหนก็ดีงานเงินก็ดีมากอยู่แค่นั้นนะคะ ทีนี้มาดูด้านแห่งความรักนะคะ ด้านแห่งความรักแม่หมอจะแยกความรักเป็นสองอย่างนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสดสองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ <coughs> เรามาดูความรักคนที่มีโสดก่อน ความรักคนที่มีโสดสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงแห่งความรักของท่านนี้มันพุ่งดวงมันโดดเด่นแห่งความรักนะคะ หากท่านใดที่ผ่านมายังไม่มีรักใดๆเข้ามา พอมาถึงเดือนพฤศจิกาก็จะมีคนมาขายขนมจีบเยอะเลยนะคะมีคนมามากมายมารักมาชอบรู้สึกว่าตัวท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เนื้อหอมมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวเลย หรือท่านที่มีความรักก่อนหน้านี้แล้วพอมาช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้านความรักของท่านก็ดีมีการพัฒนาความรักทำให้ตัวท่านนี้มีความสุขสุขทั้งใจและกาย มีความเป็นปลื้มปลาบปลื้มแห่งคู่รักของตัวเองนะคะเพราะคู่รักนี้ต่างก็เห็นความสำคัญเห็นความมีเสน่หาของท่านทำนำความสุขมาสู่ตัวท่านทำให้ท่านนี้ได้เป็นสุขใจดีเยี่ยมเลยนะคะ แต่ถ้าถามว่าเมื่อมีความสุขดีแล้วจะลงเอยแต่งงานตัดสินใจแต่งงานได้หรือไม่คำตอบก็คือยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะยังตัดสินใจไม่ได้ เมื่อมีรักเข้ามาบางทีความรักมันก็มีมากมายหลากหลายเข้ามาเยอะแยะเหมือนกัน ทีนี้ว่ามันจะเป็นในรูปแบบนี้ ความรักที่มีเข้ามานั้นคนที่มารักมาชอบเรามันก็มีทั้งคนคนโสดแล้วก็มีทั้งคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมารักมาชอบมากมายเลยมีทุกเพศทุกวัยนะคะ ดังนั้นมันก็เลยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอายังไงดีจะเลือกรักไหนดีดังนั้นท่านก็เลยคิดว่าขอศึกษาดูใจกันไปก่อนสักระยะหนึ่งดังนั้นก็เลยต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ แม่หมอก็เคยพูดเอาไว้แล้วว่าคนที่มีคู่นั้น หมายถึงคนที่เคยแต่งงานแล้ว หรือไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนมาอยู่รวมกัน จะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตาม แต่มาอยู่รวมกันนี่คือลักษณะความรักของคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูด้านความรักความผูกสัมพันธ์สำหรับความรักคนที่มีคู่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ด้านความสัมพันธ์ก็เอโอเคก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ มีความสุขไปได้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าความรักนั้นมันจะไม่หวือหวา แต่มันก็ไม่ได้จืดชืดเย็นชา ทั้งสามีและภรรยาต่างก็ให้ความสำคัญเห็น ให้ความสำคัญให้เกียรติซึ่งกันและกันและปรึกษาหารือกันได้ดี มีการที่จะพัฒนาครอบครัวให้ไปได้ดี ก็อยู่ได้อยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุขดีนะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นความรักก็มีแค่นี้ต่อไปเรามาดูด้านเคราะห์นะคะ ด้านเคราะห์ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้ รู้สึกว่าดวงของท่านไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่ในด้านแห่งเคราะห์นะคะ หมายความว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีเคราะห์เข้ามาอยู่ เคราะห์ที่เข้ามานี้มันจะมีสองรูปแบบนะคะ หนึ่ง มีเคราะห์ทางด้านสุขภาพร่างกาย ท่านอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยในรูปแบบใดแบบหนึ่ง หรือมีโรคภัยประจำตัวก็หายแล้วก็จะกลับมาเป็นอีก หรือมี มีเป็นทุกข์ปวดหัวปวดท้องปวดอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ และทุกข์อีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือ อย่าได้ทำสัญญงสัญญาอะไรกับใครเลยนะคะ เพราะว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ หากแม้นว่าท่านท่านทำสัญญาอะไรกับใคร ท่านอาจจะเพียงพล้ำเสียเปรียบเขาได้เลยนะคะ อย่า ขอจะทำอะไรขอให้ไตร่ตรองให้รอบคอบอ่านหลายๆรอบก่อนที่จะลงลายมือเซ็นอะไรนะคะ ขอให้ ท่านระมัดระวังด้วย ก็กล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดในราศีกรกฎนี้ ท่านก็ไม่มีปัญหาอันใดนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกาก็คือ ดวงมันจะโดดเด่นในด้านแห่งความสุขในความรักนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็อยากจะเตือนอีกนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้ท่านมีเคราะห์อยู่ ขอให้ท่านนี้ได้หมั่นทำบุญทำทานหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาสวดมนต์ให้มากๆนะคะ เพราะว่าข้อต่างๆที่มันมีเข้ามา มันก็จะได้จากเป็นหนักมันก็จะได้เป็นเบาด้วยนะคะ โอเค สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการทำนายนี้แม่หมอจะ ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมความแม่นยำจะอยู่กับคนหมู่มากนะคะ และในการ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง หากท่านมีปัญหาเรื่องอะไรจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินหรืออะไรก็ได้ คอมเมนต์มาถามแม่หมอก็ได้นะคะ แม่หมอสามารถที่จะตอบให้ท่านได้ให้ท่านได้คลายทุกข์ได้นะคะ และในการพูดของแม่หมอนี้ แม่หมอพูดแบบไหนยังไงท่านอยากให้พูดแบบไหนต้องการแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกแม่หมอด้วยนะคะ โอเค เราก็จะขอจบกันไว้แต่เพียงแค่นี้ แล้วเราก็จะไปพบกันใหม่อีกครั้งใน สิ้นปีคือประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไปพบเจอกันอีกครั้งในช่วงนั้น และก่อนจากกัน ขอให้ท่านทุกคนที่เกิดราศีกรกฎ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกท่านที่เกิดในราศีกรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบาย